พาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปเที่ยวดีกว่าหน่อย
ค่ะ
คุณท็อฟฟี่พี่ลิลลี่นี่ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลย
อัดอั้นเหรอคะ
ทำแต่งานจันทร์ถึงศุกร์ก็มานั่งจัดรายการวิทยุ
อุ๊ยตาย เห็นใจ
นะคะ วันธรรมดาก็วิ่งเป็นลิงจับหลักเลย
ค่ะ ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็วิ่งมาจัดรายการอยากเที่ยวอ่ะ
อยากเที่ยวก็ต้องได้เที่ยวค่ะ
เอ อ
ไปได้แล้วค่ะเพราะว่าไปเที่ยวเนี่ยเงินทองมันก็จะได้กระจายสู่ชุมชนสู่พ่อค้าแม่ค้าบ้าง
ค่ะ ถูก
เก็บไว้ทำไมละเงินนะมีตั้งเยอะตั้งแยะ
เปล่าที่ทำมาการกุศลทางนั้น
<laughs>
เงินไม่ค่อยได้หรอก
ไปที่ไหนจะพาไปที่ไหนจ๊ะ
อยากจะไปคลองดำเนินสะดวกที่ราชบุรี
ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
วันนี้ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเขาเปิดวันแรกนะคุณทอฟฟี่
อุยตายน่าตื่นเต้นนะหลังจากที่เขาหยุดมานานมากอุ้ยแม่ค้าที่
เออ เนี่ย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 
แม่ค้าที่พายลงพายเรือ
ถูก อยากไปอ่ะ
นี่พายแล้วยังไงพายเว้นระยะห่างไหมอะ
เออ ต้องถาม เพราะฉะนั้นเนี่ยถามท่านนายกเทศมนตรีตำบลดำเนินสะดวกนะคะ
<laughs> ค่ะ
คุณขวัญชนกศรีประภาสวัสดีค่ะท่านนายก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเนี่ย คุณท็อฟฟี่ถามเนี่ยว่าพายเรือปกติเห็น
ค่ะ
<laughs>
เรือมามันต้อง Social distancing เว้นระยะห่างไหมคะท่านนายก
เออ พายห่างกันไหมคะท่านนายกขา
เออ
ค่ะ ก็คือเรือเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ distancing อยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าเรือเนี่ยมันมีมันมีความยาวของในตัวของมันเอง
อ่า
แล้วก็
โอ
อ่า
แม่ค้าเนี่ยค่ะเขาก็
้
นั่งหนึ่งนั่งหนึ่งคนต่อลำอ่าตัวเนี้ยแหละค่ะ มันก็เว้นระยะห่างไปในตัวอยู่แล้วนะ
อ่า
เอ
คะ
ปลอดภัยอยู่แล้ว
อ
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เปิดเป็นวันแรกหลังจากที่หยุดมานานขนาดไหนคะ
ประมาณสองเดือนค่ะตั้งแต่มีนาที่ผ่านมาเนี่ย
ป
โอ
ค่ะ
ตั้งแต่มีนาที่ผ่านมาประมาณสองเดือนเป็นยังไงเงียบเหงาเลยบรรดาพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายเงียบเหงากันไปเลย
้ หงุดหงิดกันไหมฮะท่านนายก
เงียบไปเลยค่ะสองเดือนอ๋อ
ค่ะ
เงียบเหงากันไปเลยค่ะสองเดือนที่ผ่านมาปิดหมดทุกร้านค่ะ
เออ
อ๋อฮะต้องบอกว่าตลาดน้ำดำเนินสะดวกนี่เป็นตลาดที่มีชื่อเสียงคนรู้จักเนี่ยประมาณการนักท่องเที่ยวปกติเลยค่ะท่านนายกเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนคะ
ถ้าเป็นอ่าปกตินะคะ ที่มีชาวต่างชาติมานี่ก็ตกประมาณเป็นพันนะคะ ต่อต่อวันนะคะ
ค่ะ
เป็นพัน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
เป็นพันคน
อ
ค่ะ
งั้นงั้นครั้งนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเขายังไม่ได้เข้าประเทศเราอะสิท่านนายก
ค่ะ
ค่ะ
เออเราเตรียมความพร้อมเนี่ยยังไงวันแรกเนี่ยนะฮะ เออ
ก็คือตรงนี้เนี่ยนะคะ ช่วงที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยยังไม่สามารถเข้ามาได้ เราก็
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเน้นคนไทยเป็นหลักก่อน อย่างเช่นร้านอาหารต่างๆ ตอนนี้ค่ะ เราก็ได้มีการพูดคุยประชุมกับผู้ประกอบการทุกๆท่านะ
อืมอืม
ค่ะ
คะแล้วก็แม่ค้าเรือทุกๆลำเราก็ต้องแจ้งเขาไปว่าในราคาที่ขายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือควรเป็นราคาของคนไทยนะคะ
อ่ะเน้นอันแรกเลย
อย่างเช่นอ่า
อืม
เออเรื่องของราคาอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ราคาควรเน้นขายคนไทยนะคะแล้วก็สำหรับเรือเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือติดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจน แล้วก็ในวันที่หนึ่งถึงเจ็ดที่จะถึงนี้
ค่ะ
อ่าก็จะมีโปรโมชั่นนะคะเรือพายนะคะ
อืม
ต่อชั่วโมงสามร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรือยนต์นะคะหนึ่งชั่วโมงสี่ร้อยบาท
เออ
ถ้าชั่วโมงครึ่งห้าร้อยบาท ถ้าสองชั่วโมงหกร้อยบาทค่ะในวันที่หนึ่งถึงเจ็ด
เออ อันนี้คือถูกแล้วใช่ไหมอันนี้คือถูกกว่าเดิมแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ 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 ถูกกว่าเดิมแล้วค่ะ เนื่องจากว่าของเราเนี่ยคือเป็นเหมาลำอ่าไม่ได้ว่ารอคนนั่งหนึ่งคนแล้วเต็มเราออกค่ะ
ค่ะ
คือเขาจะเหมาลำเลยนะคะ
อ่า เป็นทั้งครอบครัวไปหรือมาเป็นกรุ๊ปไป
ใช่ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
มแล้ววันนี้วันแรกเป็นยังไงคึกคักไหมคะท่านนายก
วันนี้คือคักพอสมควรค่ะ ก็มีที่อ่านักท่องเที่ยวหลายๆจังหวัดนะคะ มานั่งเรือฟรีนะคะ แต่ของเรานั้นก็มี จุดบริการคัดกรองอยู่แล้ว ร่วมกับอสมนะคะเจ้า
อืม
ค่ะ
ท่าต่างๆ เจ้าหน้าที่หลายๆภาคส่วนนะคะ มีจุดคัดกรอง มีให้นักท่องเที่ยวได้สแกนไทยชนะนะคะ ในจุด
ค่ะ
ทุกๆท่านะคะ ที่นักท่องเที่ยวจะจอดรถนะคะ
อืม
อืม
แล้ววันนี้ก็มีความพร้อมทั้งคนขายเนี่ยเปิดกันพรึบพรับพรึบพรับเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่แต่ว่าที่เน้นนะคะ เราจะเน้นทางเรือนะคะ ส่วนบนบนบกเนี่ยก็อาจจะสักอ่าสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าทางทางเรือเนี่ยค่ะ
เออ เออ
ทางเรือนี่ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอ่อนักท่องเที่ยวนี่สมมุติใครจะไปเที่ยวนี่ตลาดเริ่มประมาณกี่โมงแล้วก็ตลาดจะวายประมาณกี่โมงคะท่านนายก
ถ้าช่วงณขณะนี้นะคะ เจ็ดโมงกว่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตลาดก็เปิดแล้วนะคะและสำหรับอ่าณขณะนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณ เราก็จะเปิดไปเรื่อยๆ สามโมงกว่า สี่โมงกว่า เพราะว่าเราเน้นคนไทยแล้วค่ะ ณ ณขณะนี้
อ่า
ค่ะ แล้ววันนี้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยจำนวนมากหรือยังคะเดินกันแน่นหรือยังหรือว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ประมาณสัก
เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะประมาณ
โอ้โหเจ็ดสิบก็เยอะนะ
นะคะ
ก็โอเค
ท่านนายกโอ
เจ็ดสิบได้
คน
เคนะ
ค่ะ
เอ่อเสาร์
ค่ะ
แปลว่า
อาทิตย์คนไม่ได้เที่ยวกันมานานก็อัดอั้นนะเนาะก็อยากจะไปท่อง
อืม ค่ะ
ค่ะ
เที่ยวเปิดหูเปิดตากันบ้างเพราะอยู่แต่บ้านกันก็อึดอัด
เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะท่านนายกเชิญชวนพี่น้องคนไทยหน่อยค่ะที่รับฟังผ่าน
ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งในขณะนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ขอเชิญนะคะ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ ถ้าจะมาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ตลาดน้ำดำเนินสะดวกของเราได้จัดโปรโมชั่นนะคะ นั่งเรือฟรี นั่งรถฟรีนะคะสำหรับนะคะ
เออ
ใครที่จะนั่งเรือยนต์นะคะ เราก็จะผ่านที่คลองต้นเข็ม แล้วก็ไปที่เตาตาลบางเบ๊ะ
ค่ะ เออ
สามารถได้ชิมน้ำตาลสดๆจากต้นมะพร้าวเลยนะคะ
เออ
แล้วก็เราก็จะล่องคลองมาที่คลองดำเนินสะดวก ซึ่งคลองดำเนินสะดวกนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอำเภอดำเนินสะดวกของเรา เพราะว่ามีพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์นะคะ
ค่ะ
ท่านได้เคยเสด็จมาทางชลมารเปรียบเสมือนเป็นประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวได้ตามรอยเสด็จด้วยนะคะ
ค่ะ อ
ค่ะ
และจุดสุดท้ายนะคะ
า
จุดสุดท้ายนะคะที่ เรือยนต์จะพาไปนั่นก็คือตลาดน้ำดอกตะลัก ซึ่งถือว่าเป็นตลาดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแหมพูดแบบนี้เนี่ยลิลลี่กับทอฟฟี่อยากจะไปเหลือเกินน่ะท่านนายก
อ่ะ ก็อยากไปอ่ะ เอออยากไป
เชิญเลยค่ะ
<laughs>
เชิญได้เลยนะคะ
โอ้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ยินดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะนะคะหลายๆที่หลายๆสถานที่ท่องเที่ยวก็เปิดให้ทุกคนได้ไปกันได้แล้วอย่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนี่เป็นตลาดน้ำที่มีชื่อเสียงแล้วนะคะ
นี่เห็นไหม ใครชมทางเพจ Facebook นี่ก็จะเห็นภาพบรรยากาศด้วยนะ
เออ นะคะพายเรือกันอ่านักท่องเที่ยวจ้าอยู่กันทำไมนะคะฟังข่าวฟังรายการแล้วเสร็จสับเรียบร้อย
เนี่ย เออ
แห่แหนกันไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาแต่แน่นอนนะคะการไปเที่ยวของคุณก็อย่าลืมรัดกุมในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
save ตัวเองด้วยหน้ากงหน้ากากก็เตรียมไปให้พร้อมนอกจากตลาดน้ำเดินดำเนินสะดวกแล้วถ้ายังไม่เอ่ออยุธยาเนี่ยก็ไหว้
ค่ะ บ้านเธอใช่ไหม
ไหว้พระนี่
แน่นไหมแน่นไหม
แน่นค่ะ
ช่วงนี้แน่นเหรอ
แน่นค่ะที่ฉันบอกนะ
เออ
เอ่ออยุธยาเนี่ยเขาเปิดให้ไหว้พระมาพักหนึ่งแล้ว
อ่า
แน่นค่ะ
แน่นมาก
แล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถติดนะคะอยุธยา
เหรอ
ก็เผื่อด้วยนะคะเพราะเขาไปไหว้พระกันรถแน่นจริงๆนะ
เออ ก็ช่วงนี้ใกล้ที่สุดอ่ะนะ
ค่ะ
อ่ะ